อยากกินตีนไก่ ตีนไก่ จัดให้ผมสักตีนจะได้ไหม
เขาเรียกว่าช่องกำลังเติบโตไงต้อง
ไม่แต่ขนาดแล้วอ่ะ ไม่นี่ไงถ่ายเลยถ่ายยัง
เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะ
นี่นะครับผมจะสอนเพื่อวิธีการขึ้นบันไดแบบที่ถูกต้องนะครับขั้นแรกนะครับ
ครับ
ก้าวให้ก้าวขาขึ้นนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ มึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนอ่ะ ไป
ไม่วิธีการก้าวขึ้นนะครับถ้าอย่างเงี้ย จะไหนครับคุณต้อง
สั่งข้างเหรอวะ
ขึ้นเร็ว
หลังข้างกินตู่ดิอ่ะ
ไม่เอา
ก็เงียบบู
ไม่เอาไม่กูจะไม่
เอาเฟรมไม่เข้าเฟรมไม่เข้าเฟรมไม่เข้าเฟรม
เออกูจะไม่เข้าเฟรมแล้ว
ไม่เออขาดเดียวมันเหงาไง
เดี๋ยวตอนเล่นบอลต้องเข้าเฟรม
ได้ นี่ไงเป็นฉากแรกก่อนเซิร์ฟก่อน
ไม่ถ้า
เดินไป
ผมจะบอกว่าทำไมเราถึงเหนื่อยนะครับตอนเราขึ้นบันได เพราะเราใส่แมสนะครับ โล่งขึ้นเยอะครับ
ก็ยังเรียนกันอยู่เลยเฮีย
ไม่ได้เป็นที่อะไรอ่ะ แต่ของเขาดีจริงนะ
กูเข้าเฟรมไหมเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้า
ดูตรงนู้นสิครับเพื่อนๆให้ตายเถอะ
แล้ว
ไม่ได้หาน้ำเพื่อนเลยเนี่ย
ก็เขาจะเป็นยูทูบเบอร์อะ
ตีแม่ง แทบจะละลายในปาก
ไม่สูงตรงไหน
อร่อยจริง แม่แต่บรรยากาศก็ดีนะครับ ใช้ได้เลยครับ